ที่หนึ่ง
โอ้ย พี่น้อง มันออกเก้าห้าห้าบ่ อันนี้ห้าห้าเก้าเสียดายคักห้าแดกดักเลย
แมน ห้าเก้า
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สาม
ได้ตั้งสี่พัน
อุ้ยแม่แม่ใหญ่อะแม่เจ้าภาพก็นอนกำลังตื่น
รุ่นครับรุ่น
เฮาบ่ต้องอันนี้ก็ได้
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง
อืม
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งหลักที่สองและหลักที่สามออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองค่ะ
เฮ้ย
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สอง
ยัง
ห้าเจ็ดศูนย์เท่านั้น
เอาเนี่ย
ปาดคนบางสี่แสน
มา
หลายกว่าอันโนนกระแสอีกเจนนี่คนบอกเป็นล้านเนาะ
เนาะ
มาแล้ว เฮ้ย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 
รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออกห้าสามหนึ่ง
ห้าสามหนึ่ง
ห้าสามหนึ่ง
ป้าดกันออกแล้ววันที่หนึ่งไปได้เงิน
ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองเลขที่
ก็ซื้อหาสามหนึ่ง
เอามันออกเลข
ออก ห้า
เลข
หน้า
สามหนึ่ง
หน้า
เออเดี๋ยวมันก็ไปออกนี่อย่างนั้นโอ้ยเสียดาย
เอา
รางวัลเลขหน้าสามตัวออกไปครบ
แต่ว่า
บ่ถือก
แล้วสองครั้งนะคะ
เลขเจ้าของ
เสียดายแต่ว่า
ต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้าย
มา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 
ออกแล้วที่หนึ่งอีกแล้วเสียดาย
สามตัวสองครั้ง มีเงินรางวัลรางวัลละสี่พันบาทค่ะ
มาลุ้นว่า อ่า FC พลังเงียบจะถูกไหมครับ หวยอุ๋งอิ๋งนะครับ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หก
เป็นอันถ้านอนกลางเว็นแล้วเป็นทรงลงเซ็งเลงจักเป็นหยัง เป็นเบลอๆเป็นอิหยังบุ
เจ้าบ่ได้มานอนเว้นโดนแล้ว
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สาม
แม่นบ่เคยนอนจักเทื่อ โอ้ใครจะโชคดีครับอู้ยแปลกไหม เอามีดขูดออกแหน่ใน ในข้าง
นี่มีคน
ฉาบดากว่ะ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัล
บอกว่ามันต้อง
อืม
หลักที่สี่
ครบใส่ไหม
พี่
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สามหลักที่สี่
ย่านหนาวว่าเก่าเนาะ
นี่มันดังนะครับ
และหลักที่หก
บ้านนั้นแอบมักผู้นั้นแอบมักผู้นี้
หลักที่หนึ่งค่ะ
ควรแก้มมันตุลุยเนาะ
อืม
เอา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 ลุ้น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 
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง
เลขสิมีเจ็ดอีกอยู่ในนี้เนาะ
โอ้ยบ่มีของ
ไปปลูกผมก่อนเข้ามาพูด
กูกลัวเอาหมดเลย
บ่มีเจ็ดก็บ่มีศูนย์ก็บ่มีเก้าก็บ่มี
อยากตาถึงเออนะ
มาแล้วมาแล้ว
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออก
แปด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 
แปดแปดแปดเก้า
แปดแปดเก้า
แม
แปดแปด
แปด
มี่แต่เลขเบิ่น
เก้า
แปด
เพราะว่าสามเทีย
เลขคู่
เก้า
เจ้าว่า
มา
ฟังอีกครั้งนะคะ
ที่เดียวแปดแปดแปดเก้า
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้ง
แปดแปด
เลข
ที่หนึ่ง
เก้า
รถลูกอิงก็หกแปด
เลขที่ออก แปดแปดเก้า
เก้าห้าเนาะหกแปดเก้าห้า
ดู มาเดิน
โอ
ก็สิเหงา
ต่
้
เลยเนาะมื้อนี้
อไปนะคะ ท่านประธานกรรมการ
ฮะ
ส่งเหงาๆเนาะมื้อนี้เนาะ
จะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่
บ่มีคนอยู่บ่มีคนหยัง
ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลในหลักใด
วันนี้ซื้อแบบว่าพอได้ลุ้นไม่รู้จะซื้อหวยอะไร
ออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองซึ่งเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ
ซื้อแต่ทะเบียนรถศูนย์เก้ากับห้าเจ็ด แค่นั้น
พอการก็บ่มันม่วน
บ่บ่มันเลยบ่มันอีหลี
อืม
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สาม
ขนาดว่ามันเลยนี่
ซื้อพอได้ลุ้นร้อยคูณร้อย
อ๋อ
อ่าเขาบอกก็ได้ยินนะ
อืม
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง
มันเป็นประเพณีตั่วซื้อเลข มันบ่แม่นการพนันเดะ เกิดมาก็ได้เห็นแล้วแหม
อืม
นั่นน่ะ
ตัวละห้าบาทสองบาทแต่แต่กี้แหม
แม่น
รุ่นอีพ่ออีแม่เราซื้อแหม
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หก
ซื้อไว้ประเทศแม่นบ่
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลัก
หมดประเทศ
อืม
ที่หนึ่งหลักที่สามและหลักที่หก
มันมันไม่ใช่การพนันนะหัวมันเป็นประเพณี
ออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองค่ะ
หกแสนคนแล้วป๊าดคนหนึ่ง
หกแสนพู้นน่ะ
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง
จะใช่สามตัวติ
อืม
แปดแปด
เออ
เออ
อิหยังล่ะ
ยัง
สี่เจ็ดหก
อีหลีบ่
โอ๊ยอย่าทันเบิ่งอย่าทันลุ้นเด้อ
เออให้รุ่นก่อนให้รุ่นก่อน
มึงอย่าบอกเด้อเด็กสองคนก็ไปบอกเด้อ
เออ
เออ
มึงตายกับหมามึง
แต่ ปีนเผาลง
ติดตัวมึงเด้อ
บ่ลุ้นดอกกู บิ อีแก้ม
บอกแล้ววะ
เออเขียนไอ้เขียนก็บอกอ้วนคือกันเลยว่ะ
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออก
คุณพ่อใหญ่อันแล้วว่าบ่มีเจ็ดอะ
สี่เจ็ดหก
โอ๊ยเจ็ดห้า
สี่เจ็ด
ว่าข้างบนข้างล่างมั้ง
หก ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออก
ไปซื้อเจ็ดห้าหลายอยู่
ออกเจ็ดหก
สี่เจ็ดหก
อืม
สี่เจ็ดหกเปอร์เซ็นต์
ศูนย์
นั่นน่ะเจ็ดห้า
รางวัลเลขท้ายสามตัวออกไปครบแล้วสองครั้งนะ
ห้าเจ็ด ห้าเจ็ดว่ามีสี่วะ
เอ๊ะ
คะ
นี่สี่เจ็ดห้า
โอ้เสียดาย
มันออกสี่เจ็ดหกบ่โอ
ไปจะทำการออก้
แม่น
ยสุยอีกแล้ว
รางวัลเลขท้ายสองตัวหนึ่งครั้ง
จังหน้าจัง
สุยอีกแล้ว
ทั้งหน้าทั้งหลัง
รางวัลรางวัลละสองพันบาทค่ะ
สวยทั้งหน้าทั้งหลัง
แต่มึงอย่าเบิ่งนะมึงถือพอมึงนะอย่าเบิ่งมันบ่มวน
สวยทั้งหน้าทั้งหลัง
สุยทางหน้าทางหลัง
ปีนเผา
แก้มอย่าทันเบิ่ง
เอออย่าเบิ่ง
เรื่องเรื่องมาต้องก็บอก
เออ
มัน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 ใจหาย
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัล
ปิดปิดปิด
หลักที่หนึ่ง
บ่
คนหนึ่งรุ่นอยู่คนหนึ่งไปเบิ่งก่อนมาทีเอาเอา
โทรหายายโดมก่อน
เอาเอามาแล้วพยาบาลมาแล้ว
ตัวสองตัว
โอมอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งเพียง
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งและหลักที่สองออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
ที่จริงว่าเสียออกตั้งนานแล้วนะตอนไม่ใช่สำออกรางวัลนะ
ผู้ที่จะทำการออกรางวัลเลขท้ายสองตัว หลักหน่วยนะคะ คือกรรมการบริหารบริษัท N Channel Thailand
มันต่างมันรู้แต่
คุณวิพลอำนวยผลชัย
ถ้าเจ้าเปิดวิทยุอีกแล้วเลย มันออกเลขอะไร
และหลักสิบค่ะ
แต่ลงรัตนศิลป์นะ
เป็นผู้แทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติพันตำรวจเอกสุธีเอี่ยมเจริญยิ่ง
ไม่ใช่สำ
รองผู้บังคับการกองตรวจสอบและทะเบียนประวัติสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการตำรวจค่ะ
เป็นเงียบๆเหงาๆเนาะมื้อนี้เนาะมึงเนี่ย
เงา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 
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
เป็นลมว่อยๆหนาว
น้องเขาโซโก้
เฮ้ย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 เจ็ดมา
ห้ามห้ามบอกให้เขาบอกเอง
ไอ้แก้มมันโหเลยเด้นี่
ว้ายไปโทรปลุกแม่โดม
มามาเจ็ดมา
อืม
คือนั่นบอกเลย
เออถ่ายอยู่
เอ
เศร้าหายใจแต่
ถ่ายอยู่
รางวัล
อย่านยายไล่
โดน
เลขท้าย 2 ตัว
ตื่นเต้น
งวดวันที่ 16 ตุลาคมพุทธศักราช 2568 เลขที่ออก
อย่าห้องเร็วเด้อใช่ล่ะอ๋อมันบ่ทันได้เด
หกหนึ่ง
หา
หก หนึ่ง
คันมีหนึ่งข่อยถือรถข่อยว่าเรื่องเรียกมันสิมีหนึ่ง
หก หนึ่งฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขท้าย
แม่
บ่
2
โห
หลายบาทหรอกแต่ว่าถือแค่
ตัว งวดวันที่ 16 ตุลาคมพุทธศักราช
ไปซื้อสามหนึ่งหาหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด
ซื้อหกสอง
2568 เลขที่
หนึ่ง
มาเก็ตหนึ่ง
ออก
โอ้ยหมาอยู่คนเดียว
6 1
ถือว่าโอ้ถือว่าหลาย
หนึ่งหก
ถืออยู่แต่ถือว่าหลาย
รางวัลเลขหน้า 3 ตัวรางวัลเลขท้าย 3 ตัว
ป้ายแดงอุ๋งอิ๋งนะ
เออ
และ
ข้างบน
หนึ่ง
รางวัลเลขท้าย
ข้างบน
เนี่ยก็
2 ตัวออกไปครบแล้วนะคะ
ศูนย์หกหนึ่งศูนย์ศูนย์
หนึ่งศูนย์หกสองบอกคือหยัง
ลำดับต่อไปจะทำการออกรางวัลที่ 1
บอแมนหนึ่งศูนย์
ศูนย์
มีเงินรางวัลรางวัลละ
หกสอง
ศูนย์เจ็ดเก้าคันมีไปตีใส่หมอ
6 ล้านบาท รางวัลข้างเคียง
หกหนึ่งออก
นั่นนะครับ
รางวัลที่ 1 จำนวน
ป้ายแดง
2 รางวัล
หนึ่ง
ออกป้ายแดง
เงินรางวัลรางวัลละ 100,000 บาทค่ะ
โอ้ยมันจริงควรไปแดง
เขาบอกอยู่นี่เนาะ
อืม
เออ
เขาว่าเลข
มันทิ้งทวนป้ายแดงพี่น้องเอ้ย เอา
ทิ้งทวนไป
รอลุ้น รอลุ้น รอลุ้น
อ่าแล้วหลุมแล้วผิด
พร้อมเลขประจำหลักสิบนะคะ
มาครับลาลุ้นรางวัลที่หนึ่ง
แต่ลอตเตอรี่
และ
กันครับ
ไว้สองใบแต่บ่ฮู้ว่าเลขอิหยังจำบ่ได้
สำหรับกรรมการท่านสุดท้ายค่ะ กรรมการหมายเลข 6 กรรมการออกรางวัลประจำหลักหน่วยแทนสื่อมวลชน
เอาออกแต่ได้ก็ออกไปเถอะเออให้มันแล้วไปแต่ละมือแต่ละเดย์
พิธีกรนักจัดรายการวิทยุและโทรทัศน์คุณวรินดาดำรงผลหรือดีเจดาด้าค่ะ
ขอให้ทุกคนโชคดีโชคดี
มาครับมาถึงรอเขา
จะเป็นผู้เปิดช่องให้ลูกบอลตกลงเป็นท่านสุดท้ายค่ะ
ดีเจดาด้านะมาบาดนี้มา
ในการใช้จังว่าก็เลยไปจับรางวัลตัวไป
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักหน่วยนะคะ
เป็นหยัง
เริ่มมีชื่อเสียงแล้วเขาสิหาเอง
โอ้ยบอบอ
เออคน
แม่น
บอบอ
ดังเนาะ
อีหลีเนี่ยเขาสิหาข้อมูลว่าผู้
และขณะนี้กรรมการออกรางวัลทั้ง
ไผมีชื่อเสียงเขา
6 ท่านได้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขครบ
บ่มีเลย
มีตัว
แล้วค่ะ
เอาศิลปินนักร้องเพลงคุ้มเชิง
อืม
คุมเชิงเนาะ
นี่
เราลองคุ้มเชิงไหม
ต่อไป
มาแล้วมาแล้ว
เจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายใน เพื่อแสดงให้ประชาชนผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้ง
ปกติมีปัญหาเนี่ยกำลังสิหมุนนี่
6 หลัก
มีปัญหาแต่มาตรวจสอบใหม่อันหนึ่ง
โอ้ยลมเย็นดีแฮะ
รางวัลที่ 1 งวดวันที่ 16 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 เลขที่ออก
รุ่นพี่น้องรุ่น ห้ามพูดห้ามพูด
แปดยังวะ
ศูนย์ห้าเก้าหกเก้าหก
หก
ศูนย์
เก้า
เก้าหก
ห้า
หกอุ้ย
ผมว่า
เก้า
เลขทะเบียนป้าย
เครียดคักแต่ว่า
หกเก้าหก
แดงอีน้อยๆอีนี่
หกเก้าไปซื้อ
ฟังอีกครั้งนะคะ
ออกบ่
หกเก้าศูนย์นะ
รางวัลที่หนึ่ง
แปด
เก้าหก
งวดวันที่ 16 ตุลาคมพุทธศักราช
หกแปด เก้าห้า
เก้า
หกเก้าหกเม
2568 เลขที่ออก
หกแปด
059696
มันก็กลับกันไปเนาะ
โดยที่รางวัลที่ 1 มีรางวัลข้างเคียงรางวัลที่
อืม
1จำนวน 2 รางวัล
นี่งามนะครับ
เลขที่ถูกรางวัลคือ
ให้ก่อนบ่ตองเลยหกหกมาหกกับเก้ากับตัวเดียวกันอีก
059695 059695 และ
เก้าหก เอา
อุ๊ยฮอดทะเบียนตัวเองตัวนี้
มันมานครับพี่น้อง
059697
เก้าหก
ของมึง
05
โอ๊ยข่อยมาศูนย์แท้
เอาอุ้งอิงบีบแต่ฮะ
เออ
สำหรับผล
มึงคือบ่ซื้อ
ออกแล้ว
ของสลาก
ข่อยซื้อบ่เป็น
เทิงออกเทิงไทยเทิงลาว
เลขสามหลัก
อือ
สี่
ซึ่งมาจาก
เก้าหกหก
สี่เก้าหกหก
เราได้
มันออกแม
และรางวัลเลขท้ายสองตัว
เออห้า
่
ของสลากกินแบ่งรัฐบาล
เก้า
6 หลัก
ห้าหกเก้า
เอา
งวดวันที่ 16 ตุลาคม
ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
ม
2568 มีดัง
ี